สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับแอดพงษ์พารวยคือเก่าครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ มื้อนี้แอดก็มีแนวทาง มานำเสนอคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เป็น เลขสูตรเลขคำนวณเลขล็อกเพิ่น เพิ่น ส่งมาให้แอดเมื่อวานนี้แอดก็บ่ได้ลง มื้อมื้อนี้แอดก็เลยได้ลง เลขล็อกงวดที่แล้ว เพิ่นให้เด่นสามบ่เข้าท่านผู้ชม ที่แล้ว เพิ่นให้สามศูนย์ งวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นสามให้สามศูนย์ มันออกห้าศูนย์ ห้าสามศูนย์ บ่เข้างวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แอดแล้ว งวดนี้สิเข้าบ่ท่านผู้ชมก็จั่งพิจารณาเบิ่ง แอดจะลงเขียนให้ ก็เป็นแนวทาง คือสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านผู้ชม เลขก็มีเข้ามีหลุดล่ะท่านผู้ชม ธรรมดาเลขสูตรเลขคำนวณก็ได้ ก็บ่แน่นอน ลางเทื่อมันก็เข้า มันเป็นแนวทาง สิบหกทับ แปด ทับหกแปด เลขล็อกเพิ่นก็เข้าเรื่อยนี่ล่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ส่งมาให้แอด ลงเพิ่นว่า มันก็มีงวดเข้าแหน่บ่เข้าแหน่ ถ้ามัน ได้ ตรงกันกับท่านผู้ชม จะได้มาก็จั่งจัดเด้อท่านผู้ชม เป็นแนวทาง เลขล็อกงวดนี้เพิ่นให้เด่น เพิ่นให้เด่นศูนย์งวดนี้ จับคู่ให้ ก็มี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่คู่ สามตัว สามตัว หก ศูนย์ สาม สามตัว เก้า ศูนย์ เจ็ด ก็อย่าลืมหกประตูนำเด้อท่านผู้ชม เลขสามตัวถ้ามันเข้า เลขเพิ่นว่าตัวเจาะเพิ่นให้เพิ่นวงให้ ตัวเจาะ เพิ่นตัวเจาะเพิ่นวงให้ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดมา ศูนย์สี่กับศูนย์แปดก็ตัวรองไปก็กัน กันก็ติดไปนำแหน่ก็อย่าไปเน้นหลายท่านผู้ชม ตัวกัน หรือ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมัน ท่านผู้ชมมักก็จัด ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ได้มาตรงกันก็ จัด ตามเพิ่นนี่ล่ะท่านผู้ชม แอดก็ มักนำอยู่งวดนี้ว่าสิมีศูนย์ มักหลักศูนย์งวดนี้แอดว่า ชอบศูนย์ ชอบส่วนตัว ศูนย์สายวิ่ง ก็วิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็ได้ท่านผู้ชม วิ่งศูนย์รูดศูนย์ <coughs> ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ แอดก็คิดว่าศูนย์ต้องมามาแน่นอนงวดนี้ แต่ว่ามันจะมา สูตรใดเท่านั้นล่ะ มันมาสูตรนี้ก็เข้าเลขเพิ่นนี่ล่ะเลขล็อกเพิ่น เลขเพิ่นมีสี่คู่นี่ล่ะ เลขสามตัวก็ งามอยู่ เก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์สาม สำหรับเลขเลขด่วนเลข มาเร็วกับใกล้ มื้อหวยออกแล้ว เพิ่นจั่งสิส่งมาให้ ให้แอดเพิ่นว่า ใกล้ๆนั่นล่ะว่าซั้น จั่ง คอยติดตามเอาท่านผู้ชม คือเพิ่นส่งมางวดบ่หั้นก็โอ้ยเต็มเต็ม เลขสองคู่มีสองคู่เท่านั้น เลขบ่หลายหาง ก็พอลุ้นอยู่เด้อ ท่านผู้ชม บ่แม่นหลายคู่หลายอันนี้ เลขมีสองคู่เท่านั้นก็พอซื้อสำหรับคนงบน้อย เดี๋ยวเลขสูตรแอดแอดคำนวณอีกเกินให้มัน คืองวดว่างหัน เลขสูตรแอดเขา เต็มเต็ม บ่ได้กลับยาก เลขคำนวณ เขาหาศูนย์ตรงๆ ไม่ได้กลับเลย เดี๋ยวแอดคำนวณจักสองสามมื้อกัน ให้มัน จังๆกันแอดจังสิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เที่ยหนึ่ง ก็จังติดตามเอา กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป แนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคน จะได้ปลดหนี้ปลดสิน เป็นสะพานบุญ สะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกคน งวดนี้ก็สิเข้าอีกนั่นล่ะ ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าน่ะหรือจะมาสามตัว อีกละงวดนี้ จังลุ้นกันต่อไป คลิปนี้ก็เอา เลข เลขสูตรเลขล็อกเพิ่นไปก่อน ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ ไผวิ่งก็วิ่งศูนย์เด้องวดนี้เพิ่นว่า มาแท้ว่าซั่น มาล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเจาะมันก็เจาะให้สองคู่ล่ะ ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี วันที่สิบหก สิงหาขอให้มันหมานทุกคนโชคดีทุกคนครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ